อ่ะครับผมสวัสดีนะครับกับ วันนี้ผมนะครับผมเป็นพิธีกรรายการ Happy ปาโลมาผมซึ่งว่างครับไม่มีอะไรทำ เราก็ มานั่งเล่น แชทมาคอสนะผมซึ่งวัยรุ่นหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันนะ มาเข้ามาตอนแรกมันจะมีเลือกห้อง แต่เราก็จะเลือกวัยรุ่นนะครับผม ซึ่งเราจะมาดูกันนะครับว่าในแชทนี้ มีผู้ดีหรือว่ามีใครเล่นมั่งหรือยังไงนะครับผม แต่เห็นหลักๆก็จะมีแต่พวกอื่นๆนะคุยเสี่ยวอะไรประมาณนั้นเราก็จะไปเกรียนกันนะครับผม วันนี้ผมซึ่งเราก็จะ เกรียนด้วยการนะครับ ปลอมตัวเป็นผู้หญิงนะครับ หนูอะไรหนู <laughs> หนูเหี้ย ไอ้เหี้ย สัตว์ขัดของหาพอคิงอย่างไอ้สัตว์ อ่ะ มันคงไม่ได้นะเดี๋ยวโดนแบน เอายังไงดีนะเอาหนู คิต ตี้โอเค เนี่ยเซ็กซี่ดี เซ็กจัด <laughs> ไอ้เซ็กตรงๆมันก็ เติมวายไปด้วยนี่เซ็กซี่ ไอ้เหี้ยไม่ได้สัตว์ถ้ามีคำว่า X ด้วย เหี้ยอะไรเนี่ย ต้องขออภัยนะครับเนื่องจาก ช่วงนี้โหลดเกมไม่หยุดเลยทำให้มันช้านิดหนึ่งนะครับ ผมเมื่อเราเข้ามาอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าอะไร19ใน M ชักว่าวโอ้โหเห็นได้ชัดนะครับว่าความหื่นของพวกมันสักแค่ไหนนะครับนี่คือ สังคมเรานะครับว่าคนหื่น มันเยอะจริงๆนะครับผมเนี่ย19ชักว่าวใน M ยังไม่มีที่ระบายสัตว์ <laughs> ไม่ใช่จะเป็นชักว่าวใน M อะไรขอจัดเฮียอะไรวะ ขอแลกโชว์แหม คุยค่ะ รู้สึกว่าแบบเอาไอ้เหี้ยกดผิดไอ้สัตว์ แม่งกูไม่คุยมึงเจไหนไม่รู้จักไอ้เหี้ย คุยเรื่อง เยอะแยะแป๊บนึง สาวชักว่าวอายุ15ชักว่าวอายุ มึงไม่มีที่ระบายไอ้สัตว์มาชักว่าวอะไรเนี่ยโอเคครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่อยากเข้ามาเกรียนก็มาเกรียนได้นะผมก็เราจะมาดูความหื่นของคนเราจะเลือกห้องก่อนนะครับว่าจะเอาห้องไหนดีผมสาวน้ำสวยน้ำใหญ่กทม เหี้ยเด้งจังเลยสัตว์ เนื่องจากคอมกากต้องขออภัยอย่างยิ่ง เล่นในโน้ตบุ๊กครับผม คือขี้เกียจเฮ้ย ของเงียบๆจัด เหี้ย ดูห้อง โอ้ยเหี้ยดูชื่อ แป๊บหนึ่ง เราจะแอปหน่อยนะ ดีค่ะ <laughs> ชื่อห้องมันก็บอกว่าเงียบแค่ไหนสัตว์ เอ้า จะเงียบทำไมอะ เคยยังครับ ยังค่ะอยากลอง <laughs> อยากลอง <laughs> แหมสำหรับใครนะครับที่ เงียนขนาดนั้น <laughs> ก็เชิญเข้ามาเปิดห้องคุยกับสาวอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าเกิด คุณโชคดีหน่อยก็จะเจอผมนะครับซึ่งเข้ามาเกียนอยู่ในนี้บ่อยๆอ๋อรออะไรเราก็อะไรกออ๋อก็ยัง จริงจริงหรือ ลองไหม <laughs> เหี้ยดูดิมันจะตอบว่าอะไรเราจะมาทดสอบกันนะครับว่า ผู้ชายเนี่ยจะเป็นอะไรที่แบบบางคนก็หื่นนะบางคนก็ไม่หื่นนะแล้วแต่อารมณ์แต่ที่นี่เราจะมาทดสอบความหื่นเหมือนกันนะครับ ตอบ <laughs> ไอ้นั้นใหญ่ปะ หนึ่ง ไอ้นั้นใหญ่ปะ 16ไปตอนแรกไป <laughs> ก็เป็นอะไรที่สนุกใช้ได้นะครับผมซึ่งสำหรับคนหื่นนะครับก็เข้ามาได้เลย ซึ่งอยากจะบอกว่ารายการผมเป็นอะไรที่โอ้ยเด้งสัตว์ไม่ตอบสนองตอบสนองเฮียแล้วกูยังนั่ง ครับผมเนื่องจาก ไม่ได้รีคอมนะครับผมเดี๋ยวต้องขออภัยแต่ว่าสำหรับใครนะครับที่อยากจะลองมาเล่นก็มาเล่นกันได้ผมแต่อยากบอกไว้ก่อนครับว่า จะกด dislike หรืออะไรก็ได้นะเพราะรายการผมไม่มีสาระผมคือมาแสดงให้โลกเห็นว่า แชทมันฮอต คนหื่นเยอะครับ แย่จัง อยากได้ใหญ่ๆ <laughs> อยากได้ <laughs> แม่งเอ้ยมันหื่นแท้ว่า ใหญ่ป่ะ ขับซีอะนะ ซี อันนี้จะเป็นอะไรที่ สุดตีนมากนะ คือ เห็นผมก็ไม่รู้หรอกครับซีมันคืออะไรนะเห็นตอนนั้นเคยไปแกล้งเพื่อนนะ เดี๋ยวไม่ถามเฮ้ยนมเท่าไหร่วะมันบอกครับซีครับซีคืออะไรวะ ถ้าใครทราบนี่ก็ลงมาโพสให้หน่อยครับซีมันคืออะไรวะ <laughs> วันๆก็นั่งเล่นแต่เกมไอ้พวกนี้ก็ไม่เคยมาสนใจ นี่คือว่างไงมาทำ เอ้าตอบสิ ตอบสิ เงียบชักว่าวไงวะ เงียบเงียบชักว่าว เงียบชักว่าวเลย เอาไปใหญ่ ก็อ่านคือง่ายๆนะครับพีทีแต่สำหรับใครนะครับที่แบบ มาเล่นแชทนี้เพื่อแบบ แสดงฝีมือมาคอร์สกับเราก็สามารถเล่นได้นะผม ก็คือการคลิกอย่างเงี้ยแต่อันนี้ตามันอยู่ <laughs> ซึ่งเรามาเพื่อ เล่นมาคอร์สหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะ ก็ อยากจะบอกว่าขอจบรายการไปแค่นี้นะสำหรับใครที่ มึงไม่ชอบมึงก็ dislike ไปไอ้สัตว์ <laughs> เหี้ย แต่สำหรับใครที่ชอบต้องขอบคุณมากครับผม <coughs> อะไรเด้งไอ้สัตว์